กลางป่าลึกเงียบสงัด มีบ้านไม้เก่าแห่งหนึ่งถูกทิ้งร้างมานาน หน้าต่างแตกพัง เถาวัลย์เลื้อยพันผนังไปทั่ว ยามค่ำคืน บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยเสียงลมครวญคราง ผู้คนในหมู่บ้านต่างบอกว่าไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แต่ในคืนหนึ่ง เด็กหญิงนักเรียนตัวเล็กๆ กลับตัดสินใจเดินเข้าไปในบ้านร้าง พร้อมกับตะเกียงเก่าๆในมือ ดวงตาของเธอสั่นไหว เต็มไปด้วยทั้งความกลัวและความอยากรู้อยากเห็น เสียงประตูไม้ดังเอียดอาด เหมือนกำลังต้อนรับแขกคนใหม่ ภายในบ้าน เธอพบตู้กระจกเก่าแตกเป็นรอยร้าว เธอมองเข้าไป เห็นเงาของตัวเอง แต่ในกระจกกลับไม่เหมือนเธอเลย ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาโบลึก และรอยยิ้มชวนขนลุก ค่อยๆ ปรากฏขึ้น ทันใดนั้น เบื้องหลังของเธอมีเงาของหญิงสาว ผมยาว ร่างทรุดโทรมสวมผ้าซิ่นเก่า อุ้มทารกห่อผ้าขาว ที่ส่งเสียงร้องแผ่วเบา ดวงตาของหญิงคนนั้นว่างเปล่า ริมฝีปากเหยียดยิ้ม ราวกับกำลังมองเหยื่อรายใหม่ เด็กหญิงกรีดร้องก่อนจะวิ่งหนีออกจากบ้าน ตะเกียงในมือร่วงแตก แสงไฟดับมืดสนิท เหลือเพียงแสงจันทร์ส่องทาง ข้างหลังคือเสียงฝีเท้าของวิญญาณแม่ลูกอ่อนที่ไล่ตามมาติดๆ รุ่งเช้า เด็กหญิงกลับมายังหมู่บ้าน แต่บนแขนเล็กๆของเธอกลับมีรอยมือซีดๆฝังลึกเหมือนถูกบีบไว้แน่น เธอหันไปมองป่าที่บ้านร้างตั้งอยู่ และที่นั่น เงาของหญิงอุ้มทารกยังคงยืนอยู่ เฝ้ามองรอใครบางคนที่จะกล้าเข้าไปอีกครั้ง